นกฮันมาแทงเบบี้ท2ีชูวันโก้โอ้สปินฟินิชนี่ครับตัวนี้สปินฟินิชโชวน่อยมาเลดี้เซ็ททรีชูวันโก้โอ้สปินฟินิช เรียบร้อยเลยดิลโลแฟต์2ี่จวนโอ้ตบินฟินิตนี่ครับสี1จวนก่อน มานะครับโชเบโชบิดมาสวีชูวัก็สปินฟินิชเต่าขนองหนึ่งคะแนนโชเบโชบิดมา3 2 1

พร้อมกันนะับ สี่ช่วงสปินฟิน eh? ิชแบ็กเชลโดนโดนโอเวอร์ออกไปวิสัตแอลโลได้สองคะแนนสี่ชวนสปินฟินิชแบ็กเชล เดนกำลับออกไปตื่นตื่นตื่นไปช่จู จู Two, one, okay. room, really ่ว mm ันทต้องลงยูทูบแล้วแหละ 3, I don't know.

水煮蛙。 Thank <laughs> you.